ดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือน ยังเป็นสัจธรรมความจริงแห่งการทำเกษตรที่ถูกแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ บนดินมีเกษตรกรคอยทำหน้าที่ปลูกพืชผลให้เราได้กิน ส่วนใต้ดินมีไส้เดือนคอยทำหน้าที่ผลิตปุ๋ยชั้นยอดให้ดินดี เป็นวิถีของธรรมชาติ เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน ลมหายใจชาวนาอีสาน
คุณผู้ชมครับในปัจจุบันนี้แนวทางเกษตรดินดีที่พวกเราได้พยายามนำเสนอได้พยายามเผยแพร่มาอย่างต่อเนื่องนั้นณช่วงเวลานี้ก็มีเกษตรกรจำนวนมากที่หันเหวิถีการทำเกษตรแบบเคมีในอดีตเปลี่ยนมาเป็นแนวทางเกษตรดินดีกันมากขึ้นและอย่างต่อเนื่อง เพราะพวกเขาเริ่มเล็งเห็นถึงคุณประโยชน์จากดินที่ดีเริ่มเห็นความสำคัญของสิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างไส้เดือนที่ให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกับพวกเขามากมายมหาศาล และเรื่องราวของเกษตรกรในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในดินแดนนักสู้ที่ราบสูง และพื้นที่แห่งนี้ก็คืออำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับ เกษตรกรท่านนี้เป็นชาวนาที่ในอดีตนั้นเคยล้มเหลวกับการทำนาข้าวเพราะสารเคมี แต่ทุกวันนี้เขาได้รอดมาได้ เพราะแนวทางเกษตรดินดีเพราะดินที่ดีได้เปลี่ยนชีวิตของเขา เรื่องราวของเกษตรกรท่านนี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใดคุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ แสงแดดทอแสงระยิบระยับผ่านใบไผ่ที่กำลังโบกโบยพริ้วไหวตามสายลม เปลวควันจากกองไฟ ลอยล่องสู่อากาศ กระบอกไม้ไผ่เรียงรายเป็นแนวดูสะดุดตา นี่คือวิถีชีวิตชาวนาเลือดอีสาน อยู่ง่ายกินง่ายไร้มลพิษไร้ความวุ่นวาย มีเพียงสิ่งเดียวที่เกาะกินชีวิตชาวนาอีสานมาอย่างยาวนานนั่นก็คือความยากจน อุปสรรคความยากจนเปรียบได้ดั่งกำแพงที่สูงใหญ่ปิดกั้นโอกาสความมั่งคั่ง แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด หากเราลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แม้จะจนเงินแต่ไม่ยอมจนความคิด กำแพงที่สูงชันก็สามารถพิชิตได้ไม่ยาก เหมือนดั่งเช่นชาวนาท่านนี้ สมจิตวงน้อยวัย 55 ปี ชาวนานักสู้แห่งภาคอีสานในพื้นที่ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู กำลังเล่าเรื่องราวอันน่าเศร้าในอดีต ที่ชีวิตต้องล้มเหลวกับการทำนาข้าว จนเป็นหนี้เป็นสินท่วมหัว ครอบครัวต้องอยู่อย่างอดอดอยากอยาก ถึงขนาดไม่อยากจะมีชีวิต คิดใช้หนี้ด้วยลมหายใจ ด้วยการฆ่าตัวตาย
เกือบผูกคอตาย
เพราะอะไร
เพราะนาไม่ได้ผลนะจะไปทำอะไรล่ะทำ แต่นาอย่างเดียว
จะผูกคอตาย
เกือบผูกคอตาย หนักชีวิตของผม
เครียดมาก
เครียดมากข้าวก็ไม่ได้ ทำนาก็ไม่ได้ จะไปทำอะไรกินนะความรู้แค่ป.4 จะไปทำอะไรกิน เพิ่งมาเรียนม.3 ไม่กี่ปีนี่ก็ไปทำนาทำไร่คนอื่นทำนาคนอื่นมาเลี้ยง ครอบครัว
คือไปรับจ้าง
ไปรับจ้างทำรถไถนาไปหารับจ้างกิน
ใครจ้างไปหมด
ไปหมดพอมัน เกือบจะตายแล้ว คนเกือบจะตายแล้ว ไม่ไปก็ไม่ได้กิน อาศัย ผืนนานี่ก็ไม่ได้ อยู่ไม่รอดแล้วตายถ้าอยู่ก็ตาย ก็ต้องไป เข้าจะเต็มเล่าเต็มสูงเต็มสางไม่เต็ม ได้แค่80ไม่เกิน100มันจะอยู่ได้ไหมไม่อยู่ไม่ได้ลูกก็เรียน จะเอาอะไรไปขาย ให้ลูกเรียนไม่ได้ ต้องไปหารับจ้าง
จากข้าวที่เป็นรายได้หลักและเป็นเหมือนดั่งลมหายใจของครอบครัวนี้ ก็ไม่ได้สมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ ต้นข้าวอ่อนแอ ล้มพับระเนระนาด เมล็ดข้าวลีบแบน เสียหายแสนสาหัสเพราะขาดทุน จนเป็นหนี้นับแสนบาท สาเหตุทั้งหลายทั้งปวงที่ทุกวันนี้ไม่กล้าที่จะกลับไปซ้ำรอยเดิมกับแผลเป็นที่ติดอยู่ในหัวใจ ไม่กล้าทรยศแผ่นดินเกิดด้วยการทำร้ายดินทำร้ายแผ่นดินที่เลี้ยงชีวิตเขามาจนเติบโตด้วยปุ๋ยเคมีและสารเคมี เพราะดินที่แข็งกระด้าง ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ให้เห็นเลย ผลผลิตข้าวที่ออกมาเพียงน้อยนิด ก็คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงภัยร้ายจากสารเคมี
ใส่เคมีใส่สูตร15ยูเรีย ใส่ ไม่เกินนี้ ใส่อย่างเดียว หมุนเวียนกันทุกปีทุกปี
ใช้มานานไหม
10 กว่าปีก็ต้องได้ผมทำไร่มันของตัวเองมาเนี่ย มันไม่มีทางเลือกครับผมเอาที่มาขายเสียภาพก็ ไปใส่ก็ไม่เป็นผล ใส่ได้ก็ไม่เป็นผลอะไรมาก็ไม่เป็นผล
ก็เลยต้องกลับไปใช้เคมี
กลับไปใส่เคมีเหมือนเดิม บัดนี้ผมฟังวิทยุ ก็ได้ยินจากวิทยุ เอ๊ะลองดูก่อน ผมก็เลย
ทำให้ดินมันดี
ทำให้ดินดีนะก็ ทางประกาศทางวิทยุผมก็ฟังแล้วก็เรามาลองเล็กๆลอง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไม่ใส่ครึ่งหนึ่งใส่
เปรียบเทียบกัน
เปรียบเทียบกัน
แล้วเป็นไง
วันนี้ ตอนที่ไม่ใส่ ไม่สวย ตอนที่ใส่เขียวโดนเขียวนาน3 เดือน3 เดือนยังเขียว อันนั้น15 วัน จาง งามสวยดีแต่ว่า เดี๋ยวเดียวก็ หมด
สวยแป๊บเดียว
สวยแป๊บเดียว
แล้วก็โทรมเลย
โทรม เอาอะไรไม่ใส่ก็ไม่ได้ แทบจะไม่มีรวงข้าว เกือบตาย
แล้วมี จากแนวทางเกษตรดินดีทำให้ชาวนาผู้นี้ได้เห็นแสงสว่างหนทางรอดของอาชีพอีกครั้ง สิ่งแรกที่เขาสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นก็คือมูลของไส้เดือนที่เกิดขึ้นบริเวณผืนนาผืนไร่ของเขาจำนวนมหาศาล ซึ่งทำให้เกษตรกรท่านนี้เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมาในทันที เพราะภาพที่ปรากฏกับเขาในขณะนั้นได้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อในอดีตครั้งที่เขายังเป็นเด็ก ซึ่งสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าปลูกพืชอะไรก็เจริญงอกงามความอุดมสมบูรณ์มีอยู่รอบตัว แต่ภาพเหล่านั้นได้หายไปจากชีวิตของเกษตรกรท่านนี้นานกว่า 30 ปีตั้งแต่ที่สารเคมีได้หลั่งไหลเข้ามา เมื่อเขาเห็นขุยไส้เดือนปรากฏขึ้นในนาเต็มไปหมด ดินก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำเป็นหล่มมากขึ้น กบนาปลาต่างๆก็เริ่มมีให้เห็นมากมายทั่วท้องทุ่งนาของเขา
สังเกตผมเห็นไส้เดือน ผมไส้เดือนขึ้นเต็มท้องนาผม ไส้เดือนแล้วก็ ดินเนี่ยผมลงนี่ มันลงถึงนี่มันลึกลง แต่ก่อนไส้เคมีน่ะสวมรองเท้าเดินได้สบายเนี่ย เดินได้เนี่ยไม่จม อันนี้เอาลงไปไม่ได้แล้วรองเท้า ได้ถือขึ้นมาแล้ว <laughs> ใส่ลงไปไม่ได้ ถ้ามีน้ำลงไปไม่ได้เลย
ดินมันหล่ม
ลม
ไส้เดือนเยอะไหม
ไส้เดือนเยอะ ตอนที่ผมเอา ยาฆ่าหอยมาฆ่าเนาะผมเด็ดตนแหละแต่ตนไส้เดือนนะ ตายเต็มทุ่งนาโอ้ยหมดแล้วดินนะ ดินหมดแล้วหมดแล้วว่ะ ทำให้ดินดีแล้ว ไส้เดือนมาตายอ่ะ ผมเสียดาย
อ๋อตอนนั้นพี่ตกใจไหม
ตกใจแล้วไส้เดือนผมตายไส้เดือนเยอะแล้ว มาไส้เคมีมันมาไส้อัน สารฆ่าหอย
ฆ่าหอย
ไส้เดือนตายอ่ะ โอ้ยขาวเต็มทุ่งนา ไม่ไหวแล้วหยุดหยุด ได้หยุด ในข้าวโอ้สวยไม่มีเม็ดลีบเลย เม็ดสุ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 ดเต็ม เม็ดข้าวรวงยาว เขาเกี่ยวก็มัน ไม่เต็มกำหรอกหนักมือเลยหนัก เต็มกำไม่ได้ปวดเนี่ยปวด
ตอนเคมีได้อย่างนี้ไหม
โอ้ยอุ้มเลย ผมชวนอุ้มไปเลยไม่หนัก
เคมี
เคมี อันนี้ไม่ได้ แต่ก่อนน่ะ บ้านเราเป็นป่าทึบเนาะมีไส้เดือนปลูกอะไรก็งามหมดสวยหมด ผมก็เลยยึดเอาตัวนี้ว่าปุ๋ยอะไรมีไส้เดือนผมต้องยึดตัวนี้ ถ้ามีไส้เดือนผมสนใจ ผมก็เลย ยึดเอาตรงนี้ ผมเลยมาทำดู ครึ่งนี้มีไส้เดือนครึ่งนั้นไม่มีไส้เดือน ถ้ามีน้ำเดินลงมาแข็ง นี่เดินไป หล่มลง <laughs> โอ้ตามเลยไม่ใส่เคมีล้วนๆแล้วเด็ก
พ่อแม่หนูก็มากมายหนี้สินภาวะดิน ทุกคืนตกกลางคืน ต้องออกไปกรีดยาง ท่านพร่ำสอนจงเรียนสูงสูงมุ่งเอาใบปริญญา ไม่ต้องมา ลำบากเหมือนแม่พ่อ มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีแค่มีลวงตานำพาแต่ความยากจนจะไม่จน อีกต่อไป หลังเป็นสายน้ำยางไหลดังอุ่นไอ น้ำนมแม่จะกลับไป เฝ้าดูแล สวนยางด้วยดินที่ดี เหนื่อยพอแล้วจะพอจ้าแม่จ๋าหนูขอตอบ
ลมหายใจคือสิ่งที่มีค่าที่สุดของคนเราใช้แทนกันไม่ได้หาซื้อเก็บไว้ก็ไม่ได้แต่เหตุใดชาวนาลูกอีสานผู้นี้ถึงคิดใช้หนี้สินด้วยลมหายใจของตัวเอง เชิญติดตามรับชมและรับฟังต่อได้ในรายการ ทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอนลมหายใจชาวนาอีสานได้ในตอนต่อไป